ฉันว่ามันต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่
ผิดปกติตรงไหน ฉันก็ทำตามที่เธอบอก เป๊ะเป๊ะ
ออกกำลังกายไม่คิดลบ จบด้วยกินคลีน
ๆไม่จริง อย่ามามั่ว
ไม่ได้มั่ว
ไหนเล่ามาสิ กินคลีนกันแบบไหน
ก็นี่ไง กินคลีนคือกินสะอาด ต้องไม่สกปรก
กินคลีนต้องกินให้เกลี้ยงไม่เหลือซาก
ไปลุยกันเลย
หยุด นี่มันอาหารคลีนตรงไหนกัน
นี่ไง ขนมปังโฮลวีต ไม่คลีนตรงไหนฮะ
ต้องดูที่ส่วนประกอบด้วยว่ามีสารกันบูดหรือเปล่า
นี่ไง ทูน่ามาไกลจากทะเลลึก หมดอายุปีหน้าเลยนะ
น่าสงสาร มาไกลแท้ๆยังต้องถูกแปรรูปลงไปในกระป๋อง ปนเปื้อนอะไรจากโรงงานก็ไม่รู้ หยุด ไส้กรอกเนี่ยโซเดียมไนเตรตทั้งนั้น ปนเปื้อน ปรุงแต่ง แปรรูป ครบ อาหารคลีนเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าอาหารสะอาดนะจ๊ะ
เอาเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะ ขยายความหน่อยเถอะ
งั้นฟังนะจ๊ะ
อาหารคลีนคืออาหารที่ผ่านการปรุงแปรรูปและปนเปื้อนน้อยที่สุด
อืม เกือบเข้าใจแล้วนะเนี่ยแต่ขออีกนิดนึงเหรอ
ปรุงคือการปรุงรสชาติอาหารด้วยรสของธรรมชาติแทนเครื่องปรุงต่างๆ การปรุงสุกให้ใช้ความร้อนไม่นาน หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เช่น พวกอาหารดัดแปลงของหมักดองที่ผ่านกระบวนการแปรรูปทางอุตสาหกรรม เพราะอาจปนเปื้อนสารเคมีและเชื้อโรค จำง่ายๆเลย อุ่น ตุ๋นต้ม นึ่ง อบจี ผักเป็นผัก เนื้อเป็นเนื้อ อย่าดัดแปลงมาก คุณค่าสารอาหารต้องอยู่ครบ และที่สำคัญต้องมีสารอาหารครบห้าหมู่ด้วยนะ
ก่อนที่เราจะกินอะไร เราต้องดูที่มานิดหนึ่ง แล้วก็ลดอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง อาหารรสจัดของหมักดอง ส่วนผักเนี่ยก็ต้องล้างด้วยเบกกิ้งโซดาเพื่อลดสารเคมีปนเปื้อน ดูเหมือนจะจุกจิกใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน เรามาเริ่มเท่าที่เริ่มได้ ปาร์ตี้อาหารคลีนกัน อาทิตย์ละครั้งมา
อาหารคลีนมาแล้วจ้า
แล้วมื้อนี้ใครจะทำล่ะคะ
กินอาหารคลีนทำให้เราใส่ใจ สังเกตส่วนประกอบและที่มาของอาหาร นึกถึงประโยชน์ของอาหารที่เรากินมากขึ้น ทำให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วน